สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางลาวรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวสามัคคีแล้วก็ลาวสามัคคี vip ลาว vip นะครับงวดประจำวันที่ห้านะครับเดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม เมื่อวานนี้นะครับพี่ๆของเรา รอบแรกมาอย่างพระเอกนะครับรอบที่สองที่สามมาหลุดนะครับต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับมาแค่ลาวสามัคคีนะครับ ผมให้แปดกับสี่ไปนะครับผลที่ออกแปด สี่ แปดกับศูนย์ แปดนะครับก็มาทั้งสองตัวเด่นเลยนะครับเนี่ย เนาะ ก็ถ้าใครเอาแปดไปวิ่งไปรูดนะครับก็เข้าไปที่สี่แปดนะครับพี่ๆนะครับสี่แปดแล้วก็แปดศูนย์นะครับเด้งบนเด้งล่างนะครับในรอบนี้แต่ว่าพอรอบสองรอบสามมานะครับลาวสามัคคี vip ให้เจ็ดกับหนึ่งไปนะครับผลที่ออกห้าเก้าสองกับสี่ห้า นะครับอันนี้หลุดนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ ให้เจ็ดสองเข้าออกเก้าสองนะครับเนาะหลักสี่เนี่ยผมก็เน้นนะครับเจ็ดสี่หนึ่งสี่ก็ออกสี่ห้านะครับผม ส่วนลาว vip ให้สามกับเจ็ดไปผลที่ออกศูนย์หกห้าห้าศูนย์นะครับอันนี้ก็หลุดนะครับก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับมาแค่รอบเดียว นะครับพี่ๆส่วนในค่ำคืนนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับขอฝากคำเตือนพี่ๆนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆสมาชิกนะครับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาเนาะอาจจะยังไม่ทราบนะครับก็กำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคเนาะท่านใดสนใจนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านโชคอนันต์เก้าเก้าเก้านะครับ ของเราวันนี้รอบแรกนะครับผมได้ สาม กับเจ็ดนะครับพี่ๆสายรูดผมให้ไปที่เลขสาม เจ็ดศูนย์นะครับ เจ็ดสี่ เจ็ดแปด สามศูนย์ สามสี่ สามแปดนะครับเม็ดเดียวเจ็ด สามศูนย์นะครับ สามศูนย์ สามแปด เจ็ดศูนย์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วน ลาวสามัคคี vip นะครับ ผมได้หนึ่ง แล้วก็เจ็ด นะครับ สายรูดให้ไปที่เลขเจ็ดนะครับ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเก้า เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดเก้านะครับเม็ดเดียวให้ไปที่หนึ่งเจ็ดเก้านะครับผม เจ็ดเก้า นะครับ แล้วก็เจ็ดสอง หนึ่งเก้า นะครับผม ประมาณนี้นะครับพี่ๆ ส่วนลาว vip นะครับ ในค่ำคืนนี้ให้เลขศูนย์แล้วก็เลขสี่นะครับ สายรูดให้ไปที่เลขศูนย์นะครับผม สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่หก ศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด นะครับ เม็ดเดียว สี่ศูนย์หก นะครับผม ตัวเน้นก็ นี่เลย ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด นะครับ แล้วก็ สี่ห้า นะครับพี่ๆ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางลาวรอบดึกนะครับ ชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆไม่ต้องตามผมทุกรอบก็ได้นะครับ ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ขอให้เฮงๆนะครับ เดี๋ยวรอบดึกนะครับ เจอกันลาวกาชาดดาวโจนส์ vip แล้วก็ดาวโจนส์ปกตินะครับ ส่วนคลิปนี้กลับสวัสดีครับ